พรุ่งนี้แล้วนะครับการเลือกสวระดับประเทศนะครับทางกกต.เนี่ยส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจตามโรงแรมที่ผู้สมัครเขามารวมตัวหรือว่ามาพักแบบที่เดียวกันแล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่หมดท่าในการจับกลโกงนะครับวันนี้ทางคุณอิทธิพรบุญประคองนะครับประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งมีการเชิญผู้แทนขององค์กร 21 องค์กรอย่างเช่นผู้แทนองค์กรการเลือกตั้งระหว่างประเทศ สถานเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยองค์กรระหว่างประเทศมาชี้แจงทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกสวระดับประเทศที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ที่อาคารศูนย์การประชุม Impact Forum นะครับแล้วจากนั้นก็ไปตรวจความพร้อม Impact Forum ของเมืองทองธานีที่ยืนยันว่าทุกอย่างพร้อมแล้วเตรียมตัวกันมาอย่างยาวนาน ช่วงบ่ายวันนี้จะมีการ ช่วงบ่ายเนี่ยนะฮะจะมีการซักซ้อมวิธีการปฏิบัติเสมือนจริงหลังจากที่ได้อบรมเจ้าหน้าที่ไปแล้วเมื่อวานนะครับแล้วก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดมีภาพและเสียงตามที่กฎหมายกำหนดติดตั้งจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่เพื่อให้ผู้สังเกตการได้ติดตามการเลือกอย่างใกล้ชิดทั้งภาพและเสียงในกระบวนการการเลือกสวพื้นที่จัดเลือกในแต่ละกลุ่มก็จะมีจอโทรทัศน์ขนาดใหญ่นะครับให้ผู้ที่อยู่ในกลุ่มนั้นๆมองเห็นภาพการนับและก็ฐานคะแนนอย่างชัดเจนเพื่อให้เกิดความโปร่งใสมากที่สุดยืนยันแม้จะมีการถ่ายทอดเสียงแต่เสียงก็จะไม่ตีกันอย่างแน่นอนพูดถึงเรื่องช่องว่างทางกฎหมายที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะการรวมตัวกันในโรงแรมรอบกรุงเทพทางประธานกกต.ท่านบอกว่าไม่ได้หนักใจก็ทำเต็มที่โดยเฉพาะการป้องกันป้องปรามก็เชิญชวนประชาชนที่ให้มามีส่วนร่วมในการแจ้งเบาะแสนะครับเกี่ยวกับการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดกฎหมายหากประชาชนให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์จะได้รับเงินรางวัล1 ล้านบาท
โอ้โห
โอ้เพราะถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่พลเมืองดีโดยไม่ต้องเกรงกลัวผู้มีอิทธิพลเพราะว่ามีระบบคุ้มครองพยานอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ ด้านนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ท่านก็บอกว่าณตอนนี้มีผู้สมัครผ่านเกณฑ์ระดับประเทศ 2,995 คนจากเดิม 3,000 คน 5 คนถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามที่ศาลฎีกาได้ตัดสินไว้แล้วนะคะดังนั้นตอนนี้กกต.ก็จับตาการรวมกลุ่มของบรรดาผู้สมัครสวที่มาพักโรงแรมที่เดียวกันแม้ว่าจะเป็นสิทธิ์ของผู้สมัครแต่ว่ามองอีกมุมหนึ่งคนที่มาจากต่างจังหวัดต่างพื้นที่กันทำไมถึงมาอยู่ในโรงแรมเดียวกันอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตของทางเลขาธิการนะคะ
คือถ้าเกิดโรงแรมรอบๆเมืองทองก็เป็นไปได้แหละนะฮะทีนี้กรณีผู้สมัครสวระดับประเทศตกรอบแต่ว่าในอนาคตไปรับตำแหน่งที่ปรึกษาหรือว่าผู้ช่วยสวเอ๊ะตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนเรื่องของการดิวอะไรกันหรือเปล่ามันจะสมประโยชน์กันหรือเปล่าทางคุณแสวงบอกว่าอันนี้มันก็เป็นหนึ่งในเบาะแสด้วยนะฮะ
ค่ะ